สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอดมินจะขอหยิบยกบทความจากสื่อต่างประเทศนะคะ มาพูดคุยกันค่ะ เพราะว่าพอเวลาแอดมินได้อ่านแล้วก็ลองแปลข้อความดูแล้วเนี่ย จะบอกว่าเขาเขียนไว้โคตรดีแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นการกล่าวถึงงาน Paris Men Highlights นะคะ ซึ่งกล่าวถึงการทำงานของ Hedi Slimane กับแขกรับเชิญของเขา ก็คือน้อง Lisa Blackpink ในสัปดาห์ Paris Fashion Week ก็คืองาน Celine On Fashion Show ที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ โดยสื่อที่แอดมินหยิบยกขึ้นมาก็คือ ACHTUNG นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะ เพราะว่าน่าจะเป็นภาษาเยอรมันนะคะ ซึ่งเป็นนิตยสารแฟชั่นอิสระชั้นนำของประเทศเยอรมนี ก็ก่อตั้งจริงๆ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2003 นะคะ เป็นการรวมตัวกันของทีมสไตลิสต์ช่างภาพศิลปิน แล้วก็นักเขียนที่สร้างสรรค์แล้วก็เก่งที่สุด ซึ่งทำให้นิตยสารดังกล่าวเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของแฟชั่น การออกแบบแล้วก็วิถีชีวิตศิลปะอะไรประมาณนี้นะ โดยในบทความนี้เนี่ยเขาได้กล่าวถึงโชว์ของ Hedi Slimane ค่ะที่ผ่านมาด้วย แล้วก็มีการเท้าความนิดหน่อยนะคะ ถึงอดีต Creative Director ของแบรนด์ Celine อย่างคุณฟีบีฟิโลนะคะ ที่ได้ลาออกจากตำแหน่งไปก่อนที่คุณพ่อเอดี้ของเราเนี่ยจะได้รับมอบหมายจากคุณลุง Bernard ให้มาปรับเปลี่ยนลุคของ Celine ใหม่ ซึ่งคุณพ่อเอดี้เนี่ยเขาเข้ามาปรับเปลี่ยนสไตล์ให้มีความเก๋ไก๋ในสไตล์ปารีเซียงมากขึ้น แล้วก็ในบทความนี้เนี่ยก็ได้มีการออกปากชมนะคะ คุณพ่อเอดี้ของเราด้วย ว่าการแสดงในคืนที่ผ่านมาของ Celine Menswear เนี่ยที่ปาเลเดอโตเกียวเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วนะคะ ถึงความสามารถของเขาในฐานะดีไซเนอร์ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การออกแบบชุดที่โดดเด่นนะคะ กระโปรงแล้วก็ชุดเดรสสำหรับผู้ชาย รวมถึงงานปักด้วยทองเงินแล้วก็โลหะแถมในบทความยังอ้างอิงถึงน้องลิซ่าของเราด้วยค่ะว่าเอดี้สลีมันคือฉลาดมากเลยนะ ที่ทำให้เด็กนับพันคนมาที่ปาเล่เดอโตเกียวในคืนนั้น เพื่อที่จะมาดูแขกรับเชิญพิเศษของเขา แล้วก็เอดี้เนี่ยก็สามารถพาเธอมาอยู่ที่นี่ได้ นั่นก็คือ Lisa Blackpink ค่ะ โดยเขาใช้คำนี้กับน้องเลยนะคะว่าผู้มีชื่อเสียงและทรงอิทธิพลของซูเปอร์สตาร์ในระดับ MADONNA LADY GAGA หรือ BRITNEY สเปียร์ในอดีต ซึ่งความดังของลิซ่าเนี่ยเขาต้องการเปรียบเปรยว่าใกล้เคียงมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะคะ แถมยังบอกต่ออีกด้วยค่ะว่าแม้แต่ Bernard Arnault เจ้าของอาณาจักร LVMH เอง ก็ยังต้องลุกจากที่นั่งแถวหน้า เพื่อมาดูฝูงชนที่กำลังโห่ร้องอยู่ด้านนอกด้วยสีหน้าภาคภูมิใจอย่างชัดเจนในการเป็นเจ้าของแบรนด์นี้ อันนี้เรียกว่าแฟนคลับน้องไม่ต้องอวยแทนแล้วนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคือสื่ออวยให้เราหมดแล้วนะทุกคน โดยเฉพาะสื่อต่างชาติคือสุดยอดมากค่ะ แอดมินคืออย่างปลื้มเลยนะ คือเขียนบทความถึงซิลินแล้วก็น้องลิซ่ากันไว้เยอะมากๆเลย แต่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะค่อยๆทยอยแปลบทความอื่นๆในคลิปถัดๆไปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็อ่านบทความและบทความเยอะมากเลย แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าแปลอะไรผิดพลาดไปตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยค่ะทุกคน มันอาจจะไม่ได้เป๊ะ 100% นะ แต่ใจความหลักๆสำคัญก็น่าจะเก็บมาครบถ้วนค่ะเดี๋ยวไงเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ